พี่ต้อย
โอ้เขาดังนะคนเนี้ย
ต้องการ คนนี้ก็ดังนะฮะ ดัง
เขาเป็นดารา
เขาจะเดินเที่ยวไปวัดโน้นวัดนี้ เพื่อทำบุญ
ร้องหน่อยสิคะ ร้องเพลงอะไรคะ
อันนี้เป็นดาราช่องสามนะเนี่ยอ้าวพี่ บุพเพสันนิวาสพี่เคยดูไหมครับ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
พี่นิดงง
ครับและสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่นิดสรวดีโพธิเทศ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าต้
ด้วยความยินดีค่ะ
องเชิญพี่ไปอีกนะครับแล้วก็วันนี้ก่อนที่จะ แยกย้ายจากกันขอให้พี่นิด นะแนะนำอะไรกับพี่ๆที่เป็นลูกศิษย์พี่ รุ่นล่าสุด นะเหมือนให้โอวาทนิดหนึ่งว่าจะต้องทำไงแล้วเราจะได้เก่ง
ยังเป็นเจ้าอาวาสให้โอวาท
<laughs>
อย่าท้อวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ต้องได้
อ่า
ทำของยากเอาไว้ดีกว่าอย่าเห็นของง่ายแล้วก็จะรับเอาแต่ของง่าย ถ้าคุณทำอะไรที่มันยากๆได้ คุณจะรักตัวเองมากฉันทำได้นะ วันนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรวันข้างหน้ายังมี ทำบ่อยๆ
อืม
เสียงก็เหมือนกัน จะเอาแต่ง่ายๆก็ไม่ได้ สรวณีนะอะไรอะไรเพลงง่ายๆไม่ค่อยอยากร้อง อย่าทำของยากๆยากก็ เรานับถือตัวเองนะข้อสำคัญที่สุดคือเราต้องนับถือตัวเองว่าเราทำได้
อืม
วันนี้ยังไม่ได้เหรอไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีลองใหม่
อยากฟังไอ้คำขอร้อง
แต่การร้องเพลงเนี่ยถ้าหากบันทึกเสียงตัวเองเอาไว้บ้างก็ดี
ไปฟังใน YouTube
เนี่ยแล้วมันฟัง
นะ ร้องและบันทึกไว้แล้วเราเปิดฟังว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหม
อืม
หรือถ้าฟัง
เดี๋ยวดู
ดีหรือไม่ดีเราไม่รู้เนี่ยเราฟังไม่ออกเราก็ไปหาผู้รู้
เดี๋ยวดู บอกพี่เกดเขาเดี๋ยวดู
ผู้รู้ช่วยฟังหน่อย แต่สมัยนี้นะคะ เป็นสมัยที่โชคดีที่สุดที่คนรักเพลง มีวิธีที่จะต่อเพลงอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะเลย สมัยสรวณีนะโอ้โห
โอ้
เรียกอ้อเวลาเทสเสียงเมื่อก่อนนี้ไม่รู้ว่าเราเสียงดีหรือไม่ดีแต่เราคิดว่าดีหรือเปล่า คุณเชื่อไหมว่าทำยังไงเด็กๆนะตอนเด็กๆมุดเข้าไปในโอ่งที่ไม่มีน้ำนะ
ในโอ่ง โอเคโอเค
โอ่งที่ไม่มีน้ำนะถ้ามุดมีน้ำนะเทส
อ่า
สมัยก่อนใช่ใช่
ดีแน่ แล้วก็ร้องเพลงโอ้ยเราเสียงดีจังเลยนะเนี่ย
<laughs>
ปลื้มใจอะคนเราต้องปลื้มใจตัวเองใช่ไหมแล้วใครจะมาให้กำลังใจเราเราต้องให้
ใช่
เพราะสมัยก่อนร้องกับโอ่งอะ
กำลังใจเราเอง
ถูก
จริง
แต่ตอนนี้มันไม่มีโอ่งแล้วครู
ฮะ
ไม่โอ่ง
สมัยนั้นยังร้องกระโอ่งอะใช่ใช่
มุดกระโถนหลาน
โอ่งมีเยอะแยะไป
มันไม่มุดตรงไหน
โอ่งมีนะ
โอ่งซื้อสมัยก่อนนะร้องในโอ่งอะใช่
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วตามบ้าน
คุณร้องในโอ่งคุณจะหลงรักตัวเอง
ไปราชบุรี
คุณจะหลงรักตัวเองเสียงมันจะก้อง
มันกล้องไงมันกล้องแล้วเสียง
ทำไมเสียงเราดีจังเลยอ่ะหลงเสียงตัวเองใช่ไหม
ครูขาต้องเป็นโอ่งมังกรหรือโอ่งปูนดีคะ
ได้
โอ้โห
โอ่งปูนนะคะ
ละเอียดจังเลย
ส่วนมากจะเป็นโอ่งปูน
แต่แต่ข้อสำคัญอย่าลืม
โอ่งเยอะจะได้เอามาล้างแล้วมาตั้งไว้ไฟ
โอ่งต้องไม่มีน้ำนะ
ใช่ใช่
ถ้ามีก็นิดหน่อยนะคะ
แล้วถังได้ไหมคะ
ประเภท ต่ำๆได้
นะ
ใช่สมัยก่อนอย่างนี้เลย
แล้วก็พอเราร้องปั๊บเราเหมือนเราให้กำลังใจตัวเองหลงรักเสียงตัวเองมากนะแล้วก็ค่อยๆฝึกข้อสำคัญน่ะจังหวะ
ถังมันเล็กไป
จังหวะนี่สำคัญมากบางคนร้องน่ะฟังจังหวะไม่ได้ฟังจังหวะไม่เป็นมีนะคนที่ร้องแล้วฟังจังหวะไม่เป็นน่ะใช่ไหมคุณโตมีนะ
หนูค่ะ หนูค่ะ เพี้ยนด้วยค่ะจังหวะไม่ได้ด้วยค่ะ
เพี้ยน เพี้ยนรู้ไหมถ้าตัวเองร้องเพี้ยนรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ จังหวะไม่ตรงก็ไม่รู้ค่ะ
หูไม่ดี หูไม่ดี
หู
ถ้างั้นต้องไปเช็คเรื่องการได้ยินมั้ง
เขามีปัญหาที่หู
เช็ค
เช็คแล้ว
ไม่ดี
เช็คแล้วหมอว่าไง
ประสาทไม่ดี
ก็ประสาทหูเสื่อมหมอว่าอีกบอกว่าอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้ใส่ไอ้เครื่องช่วยฟังแล้ว
ประสาทไม่ดี
เหรอ
ทั้งสองข้างเลย
ถ้างั้นก็อย่าไปกังวลอะไรเลย
อย่าร้องเพลง
<laughs> อย่าร้อง
ร้องให้ตัวเองฟังก็ได้
เออ
อ้าวก็หนู
นะเออ
ให้ตัวเองมีสุขคนอื่นชอบฟัง
ไม่เพื่อนเพื่อนก็ฟังค่ะเพื่อนเพื่อนก็ฟัง
ก็หนูร้องถูกใจตัวเองลำบากเพื่อนลำบากคนฟังนะ
ฟังแล้วให้กำลังใจตลอด ไม่ลำบาก
แล้วยังไงรู้ไหม เราหลงตัวเองมากเพราะอะไรนะ ก้มลงไปที่โอ่งที่ไม่มีน้ำนะ แล้วเราก็ร้องโอ๊ยทำไมเสียงเราไพเราะเหลือเกิน